สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ นัทมีรถสวยๆนะคะ อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้รถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ เป็นรถ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 นะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันและทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลย 6กไก่จจาน6117 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆนะคะ มีสัญลักษณ์ Vios ติดอยู่ด้านข้างโคมไฟนะคะ เป็นโคมแท้จากโรงงานเลย มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางรถปี 2021 เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลย การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ คันนี้นะคะติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 4 บานประตู กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่ตรงด้านข้างคนขับนะคะ ลูกค้าสำหรับรายละเอียดภายในนะคะ เดี๋ยวเราดูแลปรับสภาพทำสปาให้ใหม่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างกับพับไฟฟ้านะคะ มีระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านธรรมดานะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้4ระดับเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์จะอยู่ที่ 124,000 กว่ากิโลนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะ ในส่วนของเบาะรถนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยลวดลายสีส้มตรงกลางนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Vios เลยนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนของหัวน็อตนะคะ สีเดิมๆเลย การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆกันเลยนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังให้นะคะ2ใบกระเป๋าจิงโจ้2ใบนะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆเลยบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่อุปกรณ์ครบเลยนะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รถไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ลูกค้าใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคส ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดนะ ภาษีนะคะ หมดเดือนเมษาปีนี้นะคะ แล้วก็กระจกหน้านะคะ กระจกบานหน้าเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม คันหน้าเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรง มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2017 ราคา 369,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถจริงมาได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ